ที่ปัดน้ำฝนรถถ้าจอดนานมีฝุ่นเนี่ยอย่างคันนี้ไม่ได้ใช้อาทิตย์หนึ่งมันมีฝุ่น มันไม่ได้ฝุ่นอย่างเดียวนะคือ มันมีทรายด้วย เราไม่ไม่ควรใช้นะ เราอย่าไปปัดน้ำที่ปัดน้ำฝน เราอย่าไปใช้มันเลยตอนนี้สิ่งแรกที่เรามาดูเรามาดูตรง มันดูเส้นข้างล่าง ตอนนี้คือมัน มันมีทรายมากเลย ทรายมันจะอยู่ มันจะอยู่ตรงตรงใต้อันเนี้ย เราไม่ควรไปฝืนไปใช้ คืออย่างแรกเดี๋ยวต้องทำความสะอาดก่อนไม่ใช่จะห้ามห้ามไปปัดมันเลย เพราะในนี้มันมี เป็นแต่ทรายเนี่ยมือลูบดูจะรู้ว่าเป็นทรายหมด สิ่งที่มันจะทำให้คือ กระจกเป็นรอย แล้วก็เป็นรอยโดนบาด แล้วบางทีมันลั่นแตกร้าวได้ ตัวที่พวกเราไม่เข้าใจ ว่าทำไมมันแตกบางทีมันกระจกมันขูดนิดนึงอ่ะอย่างร้านกระจกเห็นไหม ถ้ามันขูดเส้นหนึ่งเป็นเส้นหนึ่งเขาเคาะบล็อกเดียวแตกเลย เนี่ยก็มาทาง ทางเนี้ย ทางด้านตรงเนี้ย ทางด้านตรงนี้คือ ทางด้าน ตรงนี้กระจกเราก็ไม่ควร บางทีสาเหตุ สาเหตุที่ ที่กระจกเสียหรือเป็นรอยดูฝุ่นเนี่ยนี่อาทิตย์เดียวนะแมงมุมมาทันทีเลย อย่างเงี้ยนี่เราจะไม่ใช้เลยนะ ตอนนี้คือเรา จะต้องเดี๋ยวต้องมีน้ำหนึ่งถังเราต้องล้างตรงรางตรงนี้ก่อน เนี่ย สาเหตุที่ ที่บางที กระจกพังเพราะอะไรกระจกเป็นรอยเพราะอะไร อันนี้มันคือหนึ่งอาทิตย์เองพอดีรถมันวิ่งไปวิ่งมามันจะมาเร็วมาก เนี่ยเดี๋ยวเอาให้เห็นชัดๆเลยนะว่าเป็นทรายนะนี่ทรายไม่ใช่ฝุ่นนะครับ ทรายนะครับ ทรายละเอียดเหมือนทรายที่เขา ทรายยาแนวอย่างนั้นนะเออคล้ายๆอย่างนั้นนะไอ้ปูนยาแนวนั่นนะ เห็นประกายไหมยิบยับยิบยับเนี่ย นี่เราจะไม่เปิดเลยวันนี้เราจะไม่ใช้เลย เราต้องต้องล้างก่อน แล้วไอ้ไอ้พวกเนี้ยมันทีมันไปติดมันไปติดอยู่ตรงไอ้ ยางเส้นเนี้ย ไม่ติดเสร็จมันก็ขูดให้กระจกเป็นรอย พอเป็นรอยเสร็จ มันฝืดใช่ไหม มันก็ไปทำให้มอเตอร์ เดินช้า มอเตอร์ทำงานหนัก ทำไมอีกอะไหม้ มอเตอร์พังพอมอเตอร์มันทำงานหนักรางพวกพลาสติกพวกรางพวกนี้มันใช้เป็นพลาสติกเป็นลูกล้อเนี่ย มันก็แตก มันมันแตกขึ้นมาใช่ไหมมาดูอันนี้กัน มันมีผลหมดเลยนะครับ ทำไมถึงมันต้องต้องมันมันแตก เขาถึงบอกให้ลงแว็กซี่ เขาต้องการให้ ที่เขาลงแว็กซี่เนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะจับแล้วเป็นเม็ดทรายเลยแล้วเนี่ย จับรู้เลยที่ผิวเนี่ย ถ้าเราลูดปื้ดเดียวมันก็อยู่ตรงเนี้ยกลายเป็นหินเลยอยู่ตรงเนี้ย อะไรมันจะเกิดขึ้น เห็นไหม ปูนที่บอกกับปูนยาแนว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเวลาล้างเดี๋ยวล้าง ขั้นตอน ตามนั้น ขับรถไม่ใช่ว่า จะ ใช้แต่อย่างเดียว เนี่ยสิ่งที่บางคนยังไม่ทราบเลยถ้าถ้าล้างบ่อยๆหรือไม่ได้ล้างอ่ะ มันต้องล้าง ทรายวิธีที่บอก ล้างจากข้างบนลงมา อันนี้เราทำนะเพราะว่าฝนมันตกอยู่แล้วรถไม่ได้ไปล้าง ให้ดูเป็นตัวอย่าง แชมพูแล้วก็แชมพู หรือน้ำยาแล้วก็ต้องต้องลูดตรงเนี้ยลูดออกไป ลูด ก็สองทีก็ได้สองรอบ กระจกเราก็จะไม่เป็นรอย เราก็ทำสักสองรอบ เมื่อก่อนไม่มีความรู้ ดูดิ ปล่อยเอาไว้อะดูเนี่ยดูรอยเลยเนี่ยไม่มีความรู้ ผลของการไม่มีความรู้ปล่อยเอาไว้เวลาทราย เห็นไหมที่ทรายทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยเอาให้เห็นกันชัดๆเลย เนี่ยทราย แต่ตอนนี้มีความรู้แล้วกระจกก็จะไม่ อันนี้คือรอยเมื่อก่อน ที่ไม่เป็น อย่างเนี้ยส่วนตรงนี้หนังนี่ก็ต้องทำ อย่างเงี้ย เราก็ต้อง หมั่นล้างถึงหน้าฝนถึงอะไรถ้าเราดูแล้วมัน มันเป็นไอ้อย่างที่บอกอะ ต้องหมั่นล้าง มีแชมพูอะไรก็ได้ดี อย่างนี้เอาแบบให้ เห็น แล้วสองรอบ เราจะได้อะไรจากตรงนี้ถ้าเราทำตรงนี้เรา สิ่งที่เราจะได้คืออะไร นะ แต่ตรงนี้ขอบ ขอบยางตรงนี้สำคัญมาก ถ้ามันเราปล่อยไว้มันก็จะเป็นรอยเหมือนอันเมื่อกี้ สำคัญเลยจะทำให้ดู จากนั้นเสร็จใช่ไหม เอาพอถ่ายตรงนี้ เอาข้างล่างตรงนี้เลย เราควรจะต้อง เช็ดราง รางนี่คืออย่างน้อยเดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่ง เห็นเห็นรอยมันแล้วใช่ไหมครับ เห็นรอยใช่ไหมนี่เดี๋ยวเราจะมาให้ดู สาเหตุที่ บางที กระจกไฟฟ้า เสียบ่อยหรือเสียว่ามันมีหินมีดิน เข้าไปติดอยู่ตรงเนี้ย มันทำให้ฝืด แล้วกระจกก็เป็นรอย เนี่ย นี่เราตั้งใจมาทำให้ดูเลยนะเดี๋ยวเราดูนะว่าอันนี้ประมาณเป็นเดือนละต้องมีสองเดือนละ อย่างที่บอกว่าเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งควรจะเช็ด จับดู ก็มีทรายละเอียดละเอียดทั้งนั้นเลย เห็นไหม เห็นดูจากไอ้ต่างอย่างตอนตอนตอนที่ว่านั่นเห็นเป็นเศษไหมเศษเศษทรายแบบ ทรายละเอียดอะ อย่างเงี้ย มันจะต้องที่บอกไว้ รู้ยังว่าทำไมกระจกถึงเป็นรอยแล้วก็ กระจกเป็นรอยแล้วก็ มอเตอร์ไฟฟ้าบางที เสียบ่อย บางทีกระจก รางลูกล้อบางทีแตก ลูกล้อลูกล้อที่อยู่ในอยู่ใน อยู่ในมอเตอร์เนี่ย มันเป็นชุดระบบมันที่มันแตกก็เพราะว่ามันมีพวกเนี้ย ไปสีมันทำให้มันฝืดเพราะมันไปไม่ได้ใช่ไหมมันไปไม่ได้มันก็ อย่างที่บอก อย่างที่บอก ลองอีกทีนึงนะ ถึงบอกว่าอยากให้ลากเนี่ย เนี่ยบานเนี่ยลื่นปื๊ด แต่มันยังไม่ลื่นปื๊ด เนี่ย เราเวลาเราถูเนี่ยนี่หลายเดือนนะต้องมีสองเดือน ลองสีดูจะรู้เลยว่ามัน มันไม่ปกติ เนี่ย ที่เห็นนี่คือเป็นทราย ทั้งทรายทั้งกรวด เต็มไปหมด เราขออีกทีนึงนะเห็นเราเราดูแล้วขออีกที รู้ยังว่า เศษกรวดทรายเมื่อกี้ที่ว่า มันคาไว้ที่กระจกที่ไม่ใช้แล้วจอดเอาไว้อะ โอ้โห เนี่ย อันนี้เอาให้สะอาดเลยเอาของจริงเลยเอาให้สะอาดจริงๆเลย ปล่อยไว้ไม่ได้อย่างนี้ เพราะบานนี้ใช้บ่อย แต่ ที่ปวดบ่อยไว้ รอยเราจะเจ็บปวดมาก แล้วกระจกเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ว่า โอ้โห เอาอีกครั้งแล้วกัน ดูสกปรก ฝั่งนี้ไม่ค่อยเลอะแล้ว ก็สำคัญที่คิ้วเส้นนี้ อ่ะสุดท้าย นี่ แต่ก็ยังไม่จบนะเราต้องปิดท้ายด้วย ดูตรงนี้ไว้ เราปิดท้ายด้วย ควรจะมีติดบ้านไว้คือ แว็กซี่ แว็กซี่แต่นี่ถ่ายมา อันนี้คือถ่ายมาเป็น มาเป็นสเปรย์เอาถ่ายจากขวดใหญ่มา เห็นไหม ปิดท้ายกันด้วยเดี๋ยว จะปิดแล้วเปิดเลยนะครับ ปิดท้ายกันที่ตรงนี้ ถ้าลองเปิดแล้วก็ปิด ถ้าเราปิดท้ายลากันเลย อ่ะ ร่องรอยจาก ที่ว่ามีทรายเศษ เศษฝุ่นเศษทรายที่มันรวมกันเยอะๆเนี่ย เนี่ยอันนี้ติดนะแต่อย่างเงี้ยขัดน่าจะออก น่าจะออก ถ้าใช้น้ำยาขัดกระจกเนี่ย เห็นไหม ปล่อยทิ้งไว้เนี่ยเมื่อก่อน เมื่อก่อนไม่มีความรู้เนี่ย เยอะขนาดนี้ อันนี้คือไม่ใช่ว่ามันเป็นคราบสกปรกนะ มันเป็นคราบสีดูกระจกเลยอะ เนี่ยลอง เช็ดดูเลยนะ ไม่ใช่คราบ ไม่ใช่คราบสกปรก อ่าลองเช็ดดู พวกนี้ต้องขัดมอเตอร์แต่น่าจะออกเพราะมันไม่ลึกมาก เอาเล็บกรีดยังไม่มียังไม่ยังไม่จิกถึงยังไม่เข้าเนื้อแต่บางเส้นเข้าเนื้อ แต่เราไม่อยากไปขัดเพราะว่าเดี๋ยวมันทำให้กระจกมันบาง มันทำให้ลั่นร้าวได้อันนี้ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อน มันเป็นเรื่องจริงนะเนี่ยผลเสียที่ว่าถ้าเราไม่ทำจากเบื้องต้น เนี่ย มันเยอะมากถ้าดูอ่ะ แต่ส่วนที่เป็นจุดๆนั่นคือวิ่งต่างจังหวัดเป็นเศษแก้ว ดูแล้วก็ปวดใจ อันนี้ยังแก้ไขได้ไม่ถึงกับแตก แต่ถ้าเป็นรอยถ้าเราดูร้านกระจกใช่ไหมเวลาเขาขูดเป็นรอยเงี้ยก็เคาะปักเดียวขาดสองท่อนเลย นั่นนะแบบนั้นนะครับ